ครับวันนี้ก็จะมาสวดมนต์กิจกรรมความเพียรครับครับผมของพระกริ่งไพรีพินาศครั้งที่สิบห้าวันที่สิบห้านะครับผมเดือนห้าในสลาวินลำดับที่หนึ่งศูนย์สองครับ บัดนี้วันที่สิบห้าพฤษภาเป็นครั้งที่สิบห้าที่ข้าพเจ้า Sarawin Kasinlerd บวรขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่งกราบพระรัตนตรัยอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ สองบูชาพระไพรีพินาศอรหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพุตโตคุเนหิธรมาโนทานิปารมิหิจติสติยวชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิรัตนตยังธัมมังจารามิโสทินาสามชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเรสุอัตตราคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสัคขโมคถัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขารตเตจันตริเควิมาเนทิเประเทจคาเมตรุวนาคาหเนเคหาวทุมหิเคเตภูมาจันตุเทวาชลาทลาวิสเมยขคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวราวจนังสัทวเมสุนันตุ ธัมมัสสนกโลอายัมปทันตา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  สี่ปุพพภาคนามการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ห้าไตรสรณคมมานาปาทะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หกสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโสทิเมหุนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโสทิเมหุนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโสทิเมหุนตุสัพพทา เจติระตนะปนามคาถา พุทธังนะเมรัตภูตะสรีระจิตตังธัมมังนะเมรัตภูตะวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตภูตะสุสีละทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนัตยวหังสัมมาสโมสลิตะยวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยานยุตตะคุณโยควาสัปปะวัตตังอสุมิตยมหิปิตเทวยถาติทันเถเอกังวินาตทิตเรสะมะสัมภเวนะโลเกกทาจิจจิเรนจะปาตุภูตังคัมภีรยานวิสยังอติทุสัตถังวิญโยหิปันทิตะชะเนหิวิชัญญรูปังโลกัมหิเกหิจิคทันจุปรัพพนิยังเกสัญจิสุทธุวิธิตังคุณกายตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสวิสุตัมปิสมุปัสสตังนะมะสิสุทธปัสสาททานังปุญญธิกานะมะสตมุตตมะปุญญภูมังทุขาปมุจจะนะคุมุขะสรนังคตานังปูชาระเหสุปรมังอภิปุยชเนยังนิพพานะสัจฉิกิริยายุ ปนิสสยัตถังสัมมากิเลสมะละโสทะนะสิทธิยาจะสาตุหิอัตถะกุสะเลหุปเสวนียังปาเนหิจาปิสรนังขมะนียเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคะตัมหะละตินทิวังคณะเนสุนามัสสมานาปูเชมะจาปิสสะตังสุปันสนจิตตาสถานุปาริจริยาสทารตาจับปุญญนะตัถะสุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสถาปิสวัติโหนตุโยเจทะธัมมวินะยัมหิปมานะภูโตโลกุตลาภิสัมโยนิยโตสุโพชังตัสโสปนิสสะยะจะยายะอายัมปิโหนตุวัตถุตเยปริจิโตสุปัสสาทการโร แปดนมการะสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหมราปกัตโถสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโตมารัสสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศีลสานัมมามิโลกัสสนาทันจะวินายกันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมทะโชโยวิสะตัสสะสัตถุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธัมมะทะลัสสะธารีสตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศีลสานามามิโมหปะทารังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุสัทธัมมะเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปาปูปะกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศีรสานามามิพุทธานุพุทธังสมสีลทิฏฐิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ เก้านโมการอัตคาถานโมอรหันโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตเสวะเตนิทะนโมมหาสังฆสาปิวิสุทธสีลทิฏฐิโนนโมโอมาตายารัทสะรัตนตยัสสะสาธุกังนโมโอมกาติตสะตสะวัตถุตยัสสปินโมการปภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัทวานโมการานุภาเวนะสวัสดิโหนตุสัพพทานโมการัสสะเตชนะวิธิมหิโหมิเตชะวา สิบมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหรติกาปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหันตาภิกขุสังเกนะสันทิงปจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอาหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุยนะ สันนิปติตาหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวนังเอตตะโหสิ อยังโขภควาสเกสุวิหรติกาปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหันตาภิกขุสังเกนะสันทิงปจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุยนะสันนิปติตาหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยันนุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยมะอุปสังกมิตวาภควโตเสนเกปเจกาคาถาปเสยามติอัสโขตาเทวตาเสธาปินามะภรวาปุริโสสัมมิชิตังวาพหังปสารยะปสาริตังวาพหังสัมมิชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุละหังสุอัตโขตาเทวตาภควตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคตังอภาสิมหาสมโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอัปปลาทิตสังคันติอันตโขอัปปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคตังอภาสิตตระภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุกัมมกังสุสารทีวเนตานิคาเหตวาอิทิยานิลักขันติปณิตาติ อรโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคลังอบาสิเชตวาคีลังเชตวาปรีคังอินคีลังโอหาจามเนชาเตจรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอรโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคลังอบาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอปายภูมิปหายมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอตโขภควาภิกขุมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาทุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภัควันตานังเอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสธาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภัควันตานังเอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสธาปิไมหัง เอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนัตถาสาธุกังนมสิกโรถาภาสิสามิติเอวังพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัญจโสสุงภควาเอตทโวจัสิโลกัปนุกัสสามิ ยัตถภูมาตถสิตาเยสิตาคิริขพลัง ปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวสาลินาโลมหังสพิสัมพุโนโอทตมะนาสาสุทาวิปสันนะมะนาวิลาพินโยปัญญสเตยัตวาวเนกาปิรัตเวตโตอมันทิยสถาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชนาถาภิกขโวเตจะอาตัปปะมะกะลุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาโตละหุยานังอมนุสสานัทัสนังอัปปเกสตะมัตถขุงสหสังอสสัตตลิงทตังเอเกสหสนังอมนุสสานะมัตถสุงอัปปเกนันตมัตถขุงทิสาสภาพุตาอหุงตัญญสพังอภิญญายะอวคิตวนาจักขุมาตโตอมันตยิสถาสาวเกสัสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชนาถาภิกขโวเยวหังกิตยิสามิ คิลาหิอนุปุพโสสัตตสหัสสาวายขาภูมากาปิรัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังชาสหัสสาเหมวตายักขานาตะนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง สาตาคิลาติสหัสสายักขานาตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรสสหัสสายักขานาตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายักขานาตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชาไขโกเวปุรสานิเวสนังพิญโยนังสตาสหัสสังยักขานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชาไขโกโสปาคะสมิติงวนังปุริมันจัตทิสังราชาทัตตโถปสาสติคันทัพพนังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตปิตัสสะภาหโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังทักขินันจัตทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธนังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจัตทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส พุตตปิตสะภาโวอินทนามามหาปาลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนังอุตตรัญจทิสังราชากุเวโรตปัสสาตติยักขานังอธิปติมหาราชายัสสิโสพุตตปิตสะภาโวอินทนามามหาปาลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนังปุริมะที่สังทัตตะโถทักขิเนนะวิรุณโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสังจตโรเตมหาราชาสันตาจตุโรทิสาทันทละมนาอนุสุมุเนกาปิรัตเวเตสังมยาวิโนทาสาอาคูญานิกาสถามยาโกเตนตุเวเกนตุวิภูจะวิพุโตสหจันทโนกามเสโถจะกินุคันตุนิคันตุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจะจะเสโนจะคันทโพนรุราชาชโนสโคอาคูปัญจสิโขเจวะติมพโรสิริวัชสาเอเตจัญเยจะราชาโนคันธพาสหราชุพิโมทมานาไภกามุงภิกขุนังสามิติงวนังอาถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัชกาคัมภลสัตตลาอาคูปยาคาสหยาติพิยามุนาทตารถาจะอาคูนาคายสสิโนเอรวันโนมหานโคโสปะคะสมิติงวนังเยนะคะราเชสหสาหรันติทิพาดิชาปักขิวิสุทธิจักคูเวหายสเตวนะมัชฌาปตาจิตราสุปนาอิติเตสานามังอภยันตทานาคราชานามาสิสุปนันโตเขมมกาสิพุทโธสนาหิวจาหิอุหยันตา นาคาสุปนาสรนามกังสุพุทธัง ชิตาวชิรหัตเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสวัสเตอิทิมันโตยัสสิโนการกัญชามหาพิสมาอสุราธนะเวคสาเวปจิติสุจิจะปหานโทนมุจีสหสตัญจะปุริปุตตานังสเพเวโรจนามกาสนัยหิตวาภริงเสนังละหุปะทามุปาขมุง สมโยธานิพัตตันเตภิกขุนังสมิติงวนังอโปจะเทวาปตวีจะเตโชวโยตถาขมุง วรุณาวารุณาเทวาโสโมจยสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสถากายาสัพเพนะตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหลีจะอสมาจทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวายันทมาคูปุรักจิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักจิตานักขตานิปุรักขิตวาอาคูมันทะวะลาหกาวาสุนังวาสโวเสโถสโกปะคาปุรินโททะเสเตทัสถากายาสัพเพนะตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาภูสาภูเทวาชลมขีสิกขาลิวะอริธกาจะโลชาจะอุมาปุผานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุริยะลุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโนปัสทะเสเตทัสถากายาสัพเพนะตัมนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสมานามหาสมานามานุสามนุสตมาขิกทาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาอาถาคูหารโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายัสสิโนทะเสเตทัสถากายาสัพเพนะตัมนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณา อาคูเวคณสาสหอุทาตะไคหาปาโมขหาอาคูเทวาวิจักขณาสถามตาหารกชามิสกาจยัสสิโนธนยังอาคาปชุนโนโยติสาอภิวัสติ ทัสเสเตทัสถากายาสัพเพนันตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโนโมทะมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัตถกายัสสิโนสัมพิตกาลามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมมานะรติโนอาคูถาคูปรณิมิตาทัสเสเตทัสถากายาสัพเพนันตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโนโมทะมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังสัทเถเตเทวนิกยาสัพเพนันตานิโนนามันวิยนะอาคันจุงเยจันเยสดิสาสหพุทธชาติมัคคีลังโอคตินะมนาสวังทักเคโมคาตลังนาคังยังวาสิตาติตังสุภมาปรมโตจะปุตตายทิมันโตสหสนังกุมารโรเตโสจัสโสปะคัสสมิติงวนังสหัสสะพมโลกนังมหาพมาทิติสติอุปมโนยุติมันโตพิสมากยวัสสิโสพระเศรษฐาอิสราอาคูปเจกสวัติโน เตสัญจะมัจโตอาคาหริโตปริวาริโต เตจะสัพเพภิกันเตเสนเทเทเวสัพพมะเกมารเสนาภิกามิปันสักคันทัสมทิยังเอถะคันทัถะพันทัถะลักขินะพันธมัทโวสมันตาปริวาเรถะมโวมุญจิตถะโกจินังอิจิตถะมหาสิโนกันนเสนังอเปสยิปานินาตละมหัจจสรังกตวนะเพระวัง ยถาภูสโกเมโคทยโตสวิชโกตถาโสปจุทาวัตติสังกุโทอัสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญาอวัคขิตวนาจคุมาตโตอามันตยิสถาสาวเกสาสเนระเตมารเสนาภิคันตาเตวิจนะภิกขโวเตจะอาตัปปะมะคลุงสุตวาพุทธศาสนังวิตลาเคหิปากามงในสังลมปิอิชยุงสัพเพวิจิตสังคมาพยาติตายสสิโนมุทันติสหวุเตหิสาวกาเตชเนสตาติ สิบเอ็ดมังคลสุตังอเสวนาจะพารนังปฏิตานันจะเสวนาบูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจะกตะปุญญาตาอัตตสัมมาปณิธิจะเอตัมมังคลมุตตมังพหุสัญจันจะสิปปัญจะวินโยจะสุสิขิโตสุภาษิตาจะยาวจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปทานังปุตตะทารสะสังกโหอนากุดาจะกัมมตาเอตัมมังคลมุตตมังทนันจะธรรมจริยาจะยตกานันจะสังกโหอนาวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอารตีวิรตีปาปามัชปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจะนิวโตจะสันตุถีจะกัตตัญญุตาการะนะธัมมโสนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวะสจัสสตาสมะญาณัญจะทัสนังการะนะธัมมสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพมะริยจัจจะอริยสัจจานะทิสนังนิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมัง พุทธสะโลกธรรมเมหิจิตตังยสะนะกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกตนะสัมพัทธมัปปราชิตาสัมพัทธโสเถงคาฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ สิบสองรัตนปริตยังกินจิวิตังอิทวาหุรังวาสเกสุวายังรัตนังปณีตังนะโมสมังอาทิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะชวตถิโหตุขยังวิราคังอมตังปณีตังยัตถจคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัติกินจิอิทัมปิเตนะธัมเม รัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะโสติโหนตุ ยัมพุทธเศโธปริวันนยีสุจิงสมาธินานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัตถิโหนตุเยปุคลาอัฏฐสตังปัสสถาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหาภรานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะโสติโหนตุเยสุปยุตตามนสาถันเฮนะนิกานิโมโคตมะสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะรัฐามุทานิพุติงปุญชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะโสติโหนตุขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรตะจิตตายติเกภวสมิงเตขินพีชาอวิรุณหิฉันทานิพันติถีรายถายัมปทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะโสติโหนตุ สิบสามธรรมบทสหัสวรรคอัตตาหเวชิตังเสยโยยาจยัง อิตราปชาอัตทันตสะโปสสะนิจังสัญญตะจาริโน เนวเทโวจะคันธโพนะมาโรสหพมุนาชิตังอปชิตังกยิราอัฏฐารูปสะชันตุโน สิบสี่เกสุปุตตสูตรภาสิตมิถังเตนะภควตาชานตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถะตุมเหมาอนุสเวนะมาปรัมมปรายะมาอิติกิริยายะมาปิตกสัมปทาเนนะมาตักกะเหตุมานยะขะเหนะมาอาการปะริวิตะเกนะมาทิฏฐินิชานขันติยามาภพรูปตายะมาสมโนโนครุยถาตุเมเหอัตนาวะชเนยาถะอิเมธรรมาอกุศลาอิเมธรรมาสาวชาอิเมธรรมาวิญญูขะระหิตาอิเมธรรมาสมตาสมาธินาหหิตายะ ทุขยะสังวัตติอัตตุเมเหปะชะเหยยาถะยถาตุเหอัตนาวะชเนยถะอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมาอนวัชชาอิเมธรรมาวิญญูปัสสถาอิเมธรรมาสมตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตติอัตตุเมเหอุปสัมปชะวิหเรยาถาติ สิบห้าอุปเนยสูตรอุปนิยติชีวตะมัปปมายุงชรูปนีตัสสะนะสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมาโนปุญญานิกยิราถสุขาวหานิอุปนิยติชีวตะมัปปมายังชรูปนีตัสสะนาสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมาโนโลกามิสังปัชเหสันติเปโขโยทกายเยนะสังยโมวาจายะอุทะเจตสาตังตสะเปตสะสุขายะโหนติยังชีวมาโนปกโรติปุญญังธัมโมหเวลักขติธัมมจาริงสัมโมสุจินโนสุขาสุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติงคัจฉติธัมมจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสมโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสมโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสมโควิสุทธิยา สิบหกอปันนกชาดกอปันนกถานะเมเกทุติยังอาหุตักกิกาเอตทัญญายะเมธาวีตังขันเหยะอปันนกังขหุงเวสรนังยันติปัปพตานิวนานิจะอารามรุขะเจตยานิมนุสาพยัตตชิตาเนตังโขสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมาคัมมะสัพพทุขาปมุจจติโยจะพุทธจะธัมมัญจะสังฆัญจะยสรนังคโตจัตตาริอริยสัจจานิ สัมมันปัญญายะปัสสติทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขสัจจะอติกัมมังอริยจะอัตถังคิกังทุกขูปะสามิคานังเอตังโขสรนังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมาคมะสพุทธาปมุจจติ สิบเจ็ด ภัทเทรตคาถา อติตังนานวาคะเมยะนปติกังเขอนาคตังบุคคลใดไม่ควรคำนึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยถติตัมปะหีนันตังอปันตจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วก็เป็นอนาคตไปแล้วไม่สิ่งใดที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังมาไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิถานะโมคูหเย คนใดเห็นแจ้งแก่ธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอัจเชวะกิจมาตปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละเราจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะอีโนสังฆรันเตนะมหาเสนนะมัจจุนาเพราะความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตะมะตันทิตังเอตังเวภัทเทกรตโตติสันโตอาจิขิมะเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบแปด พีณหัตปัจเจวคณปาทะชราธัมโมหิชรังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่เป็นไปไม่ได้พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้เป็นไปไม่ได้มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายเป็นไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภโววินาภโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมัสสโกหิกัมมทายโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสามิกรยนังวาปาปังกังวาตัสทายโทภวิสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลกรรมนั้นสืบไปเอวังอเมหิอภินหังปัญจเวคิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ สิบเก้า เทวตาอโยชนะคาถาทุกขปตาจนิทุกขาพยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพทิวานุโมทันตุสัมปสัมปติสินทยาทนังทัตตุสัทธายะสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภรปตาปัญเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจเตชนะลักขังปทามิสัพพโส ยี่สิบ เทวตาปฏิทนะคาถาหันธรรมยังปฏิทนะคาถาโยภนามาเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลไตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะพวันตุปุติตาโสถิงกรนเตถาวิหารมันทะเลเทราจะมัชฌานวกาจะภิกโขสารามิกาธนปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัปปานะภูตาสุกิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอันทัพสัมภวาสังเสทชาตาอาทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจจเตสัพเพปิทุกขสะกรนตุสังขยังถาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมัทราจะปุคลาสังโฆโหนตุสมโควะอัตถยะจะอิหิตยะจะอัมเหลัคตุสัทธโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุทิงสัมมาปุเนยมะธัมเมอริยปเวทิเต ยี่สิบเอ็ด สัพพปฏิทนะคาถาหันธรรมยังปฏิทนะคาถาโยพนามาเส ปุญญสิทธานิกตัสสะยานัญญานิกตานิเมเตสัญจะภาคิโนโหนตุสัตตานันตาปะนานกาเนเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยวิถาเมจาปยทิตวาวาอัญเยมัชฌะตะเวริโนสตาทิทันติโลกัสมิงเตภุมาจตุโยนิกาปเจกัจจะตุโวการาสังสรันตาภวาภเวยาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุงมะยาทินนานะบุญญาณังอนุโมทนะเหตุนาสัพเพสตาสทาหุนตุอเวราสุขชีวิโนเขมปะทันจะปปนตุเตสสาสิชตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณขอเป็นผู้มีส่วนบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางอะไรมีเวรกรรมตั้งอยู่ในโลกเกิด ในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่คือมีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์ใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดสัตว์เหล่าใดย่อมไม่การ ย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งโลกและทางธรรมขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลที่สมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นนั้นที่ผ่านมาและที่จะสร้างขึ้นในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในคาถาต่างๆจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลข้าพเจ้าหายกับการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดภัยจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยทรัพย์สมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสติในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คืออายุวนะสุขภละเทินขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวทุกท่านด้วยเทิน